ดีจราสาวมองมานี่สิฉันปังสุดโอ้ฉันคือแอมพีทเองจ้าใครสมมงสุดนะที่มงลงห้าปีอะค่ะฉันเองก็คนมันสวยอะเจ้าสมมงสุดสุดเรอาฉันได้มงมาจากมิสยูมงที่ห้าแล้วนะลองคิดดูมาท้าแข่งสิแล้วฉันจะแหกหน้าหล่อน มงแรกคราวนี้มันของพี่นะน้องต้องเป็นของฉันนะจะติ๊กเกอร์สามสิบบาทนะหล่อนแพ้ฉันแน่ยะเพราะฉันนะตัวแม่จ้าฉันสวยอย่างกับปีศาจทำเวทีลุกเป็นไฟและมากับความฉลาดพร้อมกำจัดหล่อนแล้วจะราดูก็รู้ปะ ว่าฉันไม่ได้โกงฉันไม่ได้ยัดเงินค่ะทำแล้วมัน low class อะเนาะฉันสวยแซ่บจนสัตว์ประหลาดยกเอกสารลับให้อาเจ้า ว่าฉันไม่ได้โกงฉันไม่ได้ยัดเงินค่ะทำมงแรกคราวนี้มันของพี่นะน้องต้องเป็นของฉันนะจะติ๊กเกอร์สามสิบบาทนะหล่อนแพ้ฉันแน่ยะเพราะฉันนะตัวแม่จ้าฉันสวยอย่างกับปีศาจทำเวทีลุกเป็นไฟและมากับความฉลาดพร้อมกำจัดหล่อนแล้วจะราดูก็รู้ปะ ว่าฉันไม่ได้โกงฉันไม่ได้ยัดเงินค่ะทำแล้วมัน low class อะเนาะฉันสวยแซ่บจนสัตว์ประหลาดยกเอกสารลับให้อาเจ้า สวัสดีค่ะผู้อีอีเองจรานะคะมี เอฟ ซี สมัยเป็นล้านฉันไม่ยอมโดนล็อกมงหรอกค่ะฉันสวยพีขนาดนี้แต่ไม่เคยชนะสักวิกเดี๋ยวเรียกทัวร์มาถล่มฟิที่ฉันมีปีศาจตัวจะลิงค่ะคอยจับตาดูไว้จะมันถึงเวลาลาแล้วที่จะ ชนะบ้างอย่ามาเล่นกับลูกหลานพญานาคเดี๋ยวให้กินยาคุณปนค้างฉันมาที่นี่เพื่อรับมงเท่านั้นไม่ได้สนใครเอาแต่ฝันลึกทางให้ฉันทีนะคะคนที่สมมงสุดคือเราค่ะขนาดพญานาคลุงพลยังพังได้หล่อนอย่าคิดว่าจะรอด ไม่สนใจรับแกงไรค่ะไม่อยู่เอาไว้ให้ตัวเองกินเถอะจ้าฉันมันเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะคนเขาดูออกกันหมดจำชื่อฉันไว้พูอีอีลูกหลานพญานาคจราคะ
คนเขาดูออกกันหมดคะ เอกสารลับล็อกมงหนึ่งศูนย์หนึ่งที่ไม่ให้ชนะเลิศค่ะ เพราะฉันเป็นสัตว์ประหลาดตัวจริงที่พร้อมฟาดอดีต เลือกปลอมทีจ้า เดี๋ยวเอากระบอกน้ำจากลาซาด้าตบหัวกระหมกและรีไพก้าติ๊กสามสิบบาทต้องเป็นของฉันอดี เพราะด้วยของนี้มันพรีเมียมอดี พี่ฉันไม่เคย play safe หรอกจ้าคะ ถ้าจะขโมยติ๊กสามสิบบาทและมงลูกี จากนี้ไปก็ลองดูจ้าขอรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นคะตอนนี้จดหมายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มาจับขโมยนั้นแล้วอดีตมาถึงที่แล้ว ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ความจริงเป็นศูนย์กีหนึ่ง